<gasps> มาแล้วจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Matcha in Dream ในตอนนี้อยู่ในช่วงของมาชากดกาชา เมื่อวานนะคะมาชานะคะได้ทำการไลฟ์ลง YouTube นั่นเอง ซึ่งในการไลฟ์นะคะก็จะเป็นการไลฟ์เกี่ยวกับกดตู้พี่นิวหรือพี่นิวผู้พิพากษาอันสูงสุดของฟอนเทนนั่นเอง ซึ่งใครที่ดูไลฟ์นะคะก็จะรู้ผลอยู่แล้วว่ามาชาได้หรือไม่ได้ วันนี้มาชาก็เลยจะมาตัดคลิปสั้นๆให้พวกทุกคนนะคะ พวกคุณทุกคนได้มาลุ้นกับมาชาว่ามาชาได้พี่นิวหรือไม่ ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า โอ้ยโอเค มา คุณพ่อครับ คุณพ่อครับ ขอเถอะนะครับ ไป เมื่อกี้เท่าไหร่นะ มีทั้งหมดร้อยครึ่งหนึ่งหกสิบนะหกสิบนะ เจ็ดสิบ ออกเถอะ ทอง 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 เฮ้ย มันลึกมาก มันลึกมาก มันไม่ออก มันลึกมาก พี่นิว พี่นิวกินแบบกินเยอะมากเลยนะ พี่นิว พี่นิวกินกินไปเยอะเกินไปป่ะพี่นิว สี่สิบสี่ หกสิบ เจ็ดสิบ ไป สี่โล ขอสี่โลก่อน ไม่ออก สี่โล โอ้โห ซิงชิว โอเค ซิงชิวปลดสี่หก ไม่ออก โอ้ยอย่าลึกเถอะขอได้พี่นิวเถอะนะ ดวงมันกลับมา พี่นิว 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 โอ้ย ต้องมาแล้ว ไม่ออกอ่ะ ไม่ออกเลย อันนี้ขอแบบ ขอแบบยังไม่กดสิบก่อน ขอแบบแลกได้แลกก่อน ต้องออกแล้วไหม ทอง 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 เฮ้ย ไม่ออก ไป ทีละโล ทีละโลดีกว่า ไม่เอาละ สิบโล <laughs> เดี๋ยวมันนั่นเกิน ไป พี่นิว <gasps> มาแล้วจ้า ทุกคน บอกมาชาที มาชาปิดตาอยู่ตอนนี้ ใครออก ใครออก ใครออกมา มาชาปิดตาอยู่ ตอนนี้คือปิดตาแล้ว แบบมองช่องแชทอยู่ บอกทีว่าใครออก ใครออกมา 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 บอกมาชาที เย้ เย้คืออะไร เย้คือใคร ใครออกมา แล้วมาแล้วไงจริงปะเฮ้ยโอเคตรงน้ำมันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงน้ำมันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้ยน้ำมันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราไม่หลุดเลยเราไม่มีการันตีขอบคุณครับเย้เย้ผลสรุปนะคะก็คือมัชชะได้พี่นิวนั่นเองในการได้พี่นิวครั้งนี้นะคะก็คือไม่มีการันตีและออกค่อนข้างลึกใช้คำว่าเลยซอฟพิตี้ไปประมาณสามโลอือฮึแล้วเออใช้คำว่าไม่มีการันตีตรงที่ว่าการันตีนะคะรอบที่แล้วก็คือกดได้เป็นลินนี่ไปแล้วเนาะจากที่เป็นการันตีพี่ติ๊กอ่ะเอ้ยไม่ใช่การันตีพี่ติ๊กมีพี่ติ๊กออกมาแล้วก็ได้เป็นลินนี่จากลินนี่เสร็จก็มากู้ดวงตัวเองจนได้พี่นิวโดยแบบไม่หลุดเลทซึ่งเป็นอะไรที่ดีใจมากๆแต่มันก็เยอะมากๆเหมือนกัน เพราะว่าเสียหายไปหลายโล ก็เดี๋ยวคลิปถัดไปหรือไลฟ์ถัดไปเนี่ยมัชชะจะยังไม่รู้นะว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับเกนชิน แต่ที่จะทำนั่นก็คือ สี่จุดหนึ่ง ครึ่งหลังมัชชะจะมากดพี่วิโรจน์และเวนตี้ ดูดิว่ามัชชะจะได้สองคนนี้ไหมแล้วจะมีเวลาฟาร์มไหมซึ่ง <laughs> ถ้าโลมันไม่พอมัชชะก็คงต้องกดเวนตี้ไปก่อนนะพี่วิโรจน์ก็คงต้องไว้รอ rerun แล้วนะสำหรับวันนี้นะคะมัชชะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย